นิทานไทย
นมสดหนึ่งแก้ว ในปีคริสตศักราช 1863 157 ปีที่แล้ว เด็กชายยากจนออกขายของแปลกตามบ้าน
กระดาษและดินสอครับ กระดาษและดินสอครับ นี่ครับคุณป้าผมช่วยนะ
ขอบใจนะฮาวเวิร์ดเธอน่ารักจริงๆ จริงๆนะแบบนี้หายากมาก
ขอบคุณมากครับ
ฮาวเวิร์ดเดินต่อไปและเห็นเด็กๆกำลังเล่นกัน
กระดาษและดินสอครับ กระดาษและดินสอครับ จะซื้อหน่อยไหมล่ะ ต้องใช้ในโรงเรียนนะ รู้ใช่ไหม นี่ฮาวเวิร์ดเรามีของใช้ครบแล้วล่ะ ใช่พ่อเพิ่งซื้อดินสอให้ทั้งกล่องและกระดาษเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง ทำไมไม่มาเล่นกับเราล่ะ ขอบใจนะ แต่ว่าวันนี้ฉันต้องขายของให้ได้ ฮ่าก็ได้
ขณะที่ฮาวเวิร์ดกำลังเดินไป เขาก็ได้ยินเสียงเอะอะ เขาหันไปเห็นเด็กคนหนึ่งล้มลง และดูจะเจ็บเท้าอย่างมาก
ถอยไปสิเร็วเข้าไปเอาผ้ากับน้ำเย็นมา ค่อยๆนะอย่าเพิ่งขยับเท้าล่ะ นี่ไง นี่จะบรรเทาอาการปวดได้ และเมื่อปวดน้อยลงหน่อยแล้วก็ให้เพื่อนพยุงกลับบ้านและอย่าใช้เท้านั้นอีก 2-3 วันนายจะหายแน่ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะฮาวเวิร์ดนายน่าจะไปเป็นหมอนะรู้ไหมใช่ถูกต้องเลย
ฮาวเวิร์ดอยากจะเป็นหมอ เขาเรียนอย่างหนัก พยายามเก็บเงินสำหรับค่าเรียน แล้วก็หาได้ไม่พอเอาซะเลย เขานั้นทั้งเหนื่อยและสิ้นหวัง
หมอเหรอใช่สิแต่ยังไงล่ะเงินแค่นี้เนี่ยนะ ฉันควรจะเก็บส่วนนี้เอาไว้เพื่อเอาไปจ่าย100ค่าเทอมโรงเรียนหรือว่าเอาไปซื้อขนมปังดี อาหารมื้อแรกในรอบ2 วัน <laughs> ฉันมันโง่อะไรอย่างนี้ ฝันไปเถอะว่าจะได้เป็นหมอมันไม่มีวันเกิดขึ้นได้หรอก ลืมอาหารไปได้เลย ถ้าหากว่าฉันมีน้ำที่ดื่มแล้วหายหิวได้มันก็คงเป็นปาฏิหาริย์
ฮาวเวิร์ดสิ้นหวังมาก แต่เขาจะมัวนั่งอยู่ใต้ต้นไม้บ่นในโชคชะตาไม่ได้ และแม้ว่าจะเหนื่อยและหิวและเศร้าขนาดไหน เขาก็ยังลุกขึ้นไปลองขายของ เขาไปถึงบ้านหลังหนึ่งและเคาะ ค่ะ
กระดาษและดินสอครับ กระดาษและดินสอครับ คุณครับสนใจจะซื้อบ้างไหม
เธอคือฮาวเวิร์ดใช่ไหม ฉันเห็นเธอน่ะช่วยผู้หญิงแก่ตรงนั้นตัดหญ้า และฉันก็เห็นเธอช่วยเพื่อนบ้านหลายครั้งเลยล่ะ
แล้วคุณอยากได้กระดาษและดินสอไหม
เธอน่ะดูเหนื่อยมากเลย
ที่จริงผมก็เหนื่อยนิดหน่อย ผมขอน้ำสักแก้วได้ไหมครับ
เข้ามาสิฮาวเวิร์ดนั่งลงสักหน่อยไหมล่ะ ฮาวเวิร์ดเข้ามาและนั่งในห้องนั่งเล่นขณะที่ผู้หญิงหายไปในครัวไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็กลับมาพร้อมกับนมสดหนึ่งแก้ว นี่เอาไปสิฮาวเวิร์ด
ขอบคุณมากครับ
ฮาวเวิร์ดรับแก้วไปและดื่มอย่างหิวโหยมันเป็นอาหารที่อร่อยมากที่เขาได้ดื่มในหลายอาทิตย์
แล้วผมต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ถือว่าเธอได้จ่ายด้วยความเมตตาแล้วกันที่เธอได้ให้กับคนอื่นๆนะฮาวเวิร์ดแม้ฉันบอกว่าความเมตตาไม่เคยเสียแรงเปล่ามันจะกลับมาตอบแทนเมื่อเธอทำดีที่สุดชีวิตจะส่งปาฏิหาริย์มาตอนที่เธอไม่คาดคิด คำพูดของเธอและนมหนึ่งแก้วได้เติมเต็มมากกว่าความหิวของฮาวเวิร์ด มันเติมเต็มสมองและจิตใจด้วยความหวังใหม่เขารู้ว่าเขาทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ และชีวิตจะดูแลเขาเอง หลายปีผ่านไปและวันหนึ่งผู้หญิงที่ยื่นความหวังและนมให้เขาล้มป่วยหนักไม่มีหมอใดจะรักษาได้เลย
เราจะทำยังไงดีเธอจะดีขึ้นใช่ไหมครับคุณหมอ ผมเกรงว่าผมจะรู้จักหมอคนเดียวที่รักษาเธอได้ ต้องพาเธอไปหาหมอในเมืองเธออาจต้องได้รับการผ่าตัดที่นั่น
เด็กสาวจึงถูกพาไปยังโรงพยาบาลในเมือง ที่นั่นคุณหมอได้ทำการผ่าตัดและดูแลเธอเป็นอย่างดี เธอใช้เวลานานกว่าจะดีขึ้นแต่ว่าเธอก็ดีขึ้นจริงๆแต่ถึงเป็นเช่นนั้นเธอก็กังวลมาก หนูไม่รู้ว่าเราจะจ่ายค่ารักษาของโรงพยาบาลได้ยังไงนะคะพ่อ หนูอยู่มาหลายอาทิตย์แล้วมันจะต้องแพงมากๆแน่เลย อรุณสวัสดิ์ค่ะคนไข้ของฉันหายดีแล้วพร้อมกลับบ้านหรือยังล่ะคะ ค่ะแต่เรายังไม่ได้บิลค่ารักษาเลยค่ะ โอ้บิลอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะจ๊ะนี่คุณหมอจ่ายให้หมดแล้วนี่ค่ะเห็นไหมคะ เมื่อหญิงสาวดูบิลค่ารักษาเธอก็ประหลาดใจเธอเห็นตราอันใหญ่เขียนว่าจ่ายแล้ว และเมื่อเธอพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่ง เธออ่านข้อความ
จ่ายทั้งหมดด้วยนมหนึ่งแก้ว แล้วผมต้องจ่ายเท่าไหร่เหรอครับ
ถือว่าเธอได้จ่ายด้วยความเมตตาที่เธอได้ให้กับคนอื่นนะฮาเวิร์ด แม่ฉันบอกว่าความเมตตาไม่เคยเสียแรงเปล่า มันจะกลับมาตอบแทนเมื่อเธอทำดีที่สุดแล้วล่ะ ชีวิตจะส่งปาฏิหาริย์มาตอนที่เธอไม่คาดคิด หนุ่มน้อยที่หิวโหยที่เธอมอบความเมตตาให้เมื่อหลายปีที่แล้ว โดยการให้เขาดื่มนมหนึ่งแก้ว เขาได้เติบโตขึ้นมาเป็นหนึ่งในหมอที่เก่งที่สุดในโลก คุณหมอฮาวเวิร์ด เคลลี่ ผู้ซึ่งช่วยชีวิตเธอเมื่อหลายปีที่แล้ว เธอให้ความหวังและศรัทธาในปาฏิหาริย์ และหลายปีต่อมาเขาก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตเธอ เมื่อเราทำดีกับผู้อื่น สิ่งดีๆจะกลับมาที่เรา และเมื่อเราทำดีที่สุด ไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหน ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น และชีวิตของเรานั้นจะช่วยให้เราเติมเต็มความฝันได้